คำเตือนช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้องภูมิพาโชคขอขอบคุณที่กดติดตามจะไม่ได้พลาดคลิปต่อต่อไปและรับชมจนจบคลิปขอให้ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เมื่อในแอดก็ได้พามาที่วัดภูตะเภาทองนะคะ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในจังหวัดอุดรของเราเนาะคะ ก็จะพามากราบไหว้นะคะ ตอนนี้กำลังจะพาขึ้นไปนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หินใหญ่ มีรอยฝ่ามือแดงอายุ สองพันห้าร้อย ปี พาน้องภูมิมานำนะคะมือนี่ก็ได้พามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รอยฝ่ามือแดงบอกเนี่ย
อันนี้จ้ะ ต้องประวัติวัดไป รอยฝ่ามือแดงอายุ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีจ้ะ
ค่ะ
กรมศิลป์ก็มาสำรวจแล้วนั้นป้ายกรมศิลป์ยืนยัน
นี่ค่ะ
กรมศิลป์บอกว่ายุคเดียวกับผาแต้มเป็นผ้าเขียนสีแต่ของวัดภูตะเภาทองของเราจะเป็นธรรมจักรเหมือนรูปก้นหอย ลูกศิษย์วัดท่าซุงอยู่อุทัยธานีหลวงปู่ชัยวัดท่านบอกว่าสูงกว่ารอยฝ่ามือแดงคือรอยพระหัตถ์
ค่ะ
ของพระพุทธเจ้ามาแตะที่เรือสะเภาทอง
ค่ะ
เป็นรูปร่างเรียเด้อลูกหลานเด้อวัดของเราตั้งชื่อบอกว่าวัดภูตะเภาทองเรียกก็ต้องมีสะดือคือจุดรอดตรงนี้คือถุงเงินถุงทองเขากระเป๋าเงินตูเนี่ยเด้อลูกหลาน
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดโชคเปิดลาภเปิดมหาร่ำรวยเปิดเอาเงินทองลูกหลานเขากระเป๋าเงินตูเอา
ค่ะ เราจะพาไปเมืองตรงไหนนะคะเขาเจ้าความเชื่อก็เป็นเรือ หลอดตรงนี้นะคะ นี่นะคะขึ้นมาก็จะมากราบสักการะตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ อ๋อ นี่ค่ะจะพาน้องพุ่มมาลุ่นนะคะ จับปิงปองจาก ปู่มุจลินนาคราชนะคะ น้องภูมิอยากจับปิงปองนะคะ
ตามไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขสามค่ะ
จับอีก
เอาเอาจับอีกจับอีก
จับอีก
จับที่แล้วลูก
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
ศูนย์
อ่าจับ
อ่ะเอาอีกเอาอีก
สามหนึ่งเนาะค่ะ
อีกลูกหนึ่งลูก
เอาอีกลูกหนึ่ง
แล้วก็ยาก่อน
เอาสามโตก่อน
อ่าจับ
เอาเร็วๆจับอีก
สามหนึ่งสอง
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกสองโต
ไออีกสองตัวนะลูก
ศูนย์หนึ่ง
อันนี้อีกสองตัว
สอง
อ่ะขยับก่อน
เอาหนึ่งหนึ่ง
เขย่าก่อนเขย่าก่อนเขย่าก่อน
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ อ่ะ
หนึ่งคือเก่าพอแล้วพอแล้ว
มาเร็วๆ ไออีกตัวหนึ่ง
พะเยา
สองยังกันนะ
สอง
ฮะ
สองสอง
สองสองโอ้
อันนี้จับได้หนึ่งหนึ่ง
ไหน
เว้ยบ่แม่น
สองอ่ะเลขสอง
เลขสอง
เลข
เลขสองเลขสอง
เลขเก้า
นี่ค่ะ น้องพุ่มก็ได้มา จับลูกปิงปองอยู่ตรงพญานาคราชเนาะค่ะ ปู่มุจลิน นาคราชเนาะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จะพาไปทางไปจุดชมรอยพระพุทธบาทนะคะ
นอนพาลูกไปคุณ ไป ย่างอ้อมให้อ้อมเลย
ยาเห็ด
จะล้มนะมาจับนิ้วพ่อ
จับตอนใดล่ะเนี่ย
จับพร้อมน้องพูดแล้วมันเอาจับศูนย์
บ่ เออหนึ่งหนึ่งเอ้ยเก่งจังเลยโอเค
เก่งจังเลย
หินกระยอง อันนี้มองคอเลขบ่เนี่ย
แล้วแต่ความเชื่อ
แม่ตะเคียนทองค่ะ ต้นตะเคียนยักษ์นะคะ นี่ค่ะ
ครับ ครับ โอเคเอาอะไรลูก
เอาไหมเอาไหม เออเอารถ
บูม เดี๋ยวท่านเอาเสียบ
หมวกไป
เอาไว้บ่เอาไว้เวลาย่ำไปเสียบ
หมายเลขสองก็ไปเอาสิ
ดูเอาไหมเขย่าไหมเขย่าใหม่นะ
บุญเห็นบัง เอาเข้า เขย่าไหม
อ่ะเขย่า สาธ
ครับลูกุ เบิ่งก่อน
เขย่า
อธิษฐานก่อนถ้าบ่อธิษฐานก็บ่ได้ เพิ่นจุดใส่เฮาบ่ได้เอามาจุดเฮาต้องไปบูชาเอาพุ่น บูมไปบูชาเอาพุ่นไปบูม
โอ้จับขึ้นเลย
บูม ไปบูชาก่อนมาไหว้แล้วค่อยมาอธิษฐานเซียมซี่
เลขสอง
เลขสองคือเก่าเหรอ เอาพ่อ
วันที่สอง
ฮะ
วันที่สองนี่เลขสอง
ค่ะบริเวณรอบ
อย่าไปแข้งสั้นยังสิลูกสั้นยังสิมันก็สิออกมา
เลขสอง
เออ นี่ให้จังสิให้จังสิ สองสอง ในช้อนช้อนน่ะลูก ช้อนอะไรลูก ใบเท่าแล้วเพิ่นเอาใบเดียวแล้วก็ไปเอาใบยี่สิบสองน่ะเห็นบ่ปากอันนั้นเห็นบ่เบอร์ยี่สิบสองไปเอามาแล้วมาอ่าน
นี่ค่ะรอยพระพุทธบาทนะคะ
อือฮึ
อยู่ เอ่ออยู่ในอุดรพุ่นจ้า อยู่ทางบันดุงพุ่น จ้า
มาจะเสียไปหรือมาดู
บอจ้าบ้านมาจากเทีย ยายอยู่นี่ประจำบ่
ก็มาจังหัน
โอ้มันจังหัน
มาจังหันก็เลยว่าหันมานั่ง
อืม
เลยบ่ให้ลง
จ้า ถามติ นี่ค่ะจะพามาเบิ่งบริเวณ จะดูไหน
อันนี้ทำฤาษี
ไปดูดูฉีน้อย
เดี๋ยว
ดูฉีน้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวรอยายน้อยก่อน
มันคือบ่
เดี๋ยวรอยายก่อน
บ่พญานาค
เดี๋ยวพาขึ้นไปจุดชมวิว
โอ้มีหอดตึกพุ่นวะน่ะ
ขวางที่ขึ้นสูงได้ปะ
ได้อยู่
เดี๋ยวรอยายก่อนยายไม่มาเลย
จะพาไปจุดชมวิวไปไหม พาน้องภูมิไปจุดชมวิวไปไหม
แล้วแม่เราท่านหนึ่งไง
น้ำหน่อย ตะกี้ แม่หลุมยังเลิกแค่
หลุมความเชื่อ มีพญานาค เพิ่นเที่ยวทางนี้ไหน
นี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลิกลงไปเลยบ่หวาน
ลงไปเลย
แม่นบ่แบ่ง
ไม่รู้
ป้าดจังเลิก
ไปแม่ มันเป็นน้ำขังตัวแม่
ยายน้อยก่อน
เลิกด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวค่ะ
ก็จะ
วัดภูตะเภาทอง วัดภูตะเภาทองนะคะ พามาชมค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
นั่งนั่งนี่เฉยมันจะตก น้องบูม นั่งลง ฮะบูมบูมมึงนอกเด้อ
จับเด้อ แอดพามาชมบรรยากาศน้ำงามเนาะค่ะ หาไปฝากพี่ฝากน้อง ต้นพักติ้วตัวนี้ หาดอกพักติ้ว
นั่งดีๆเด้อ
โอ้
นี่มาพี่แม่ ตะกี้พี่ย่างมาข้างหน้า
เดี๋ยว อย่าอย่าอย่ามาจับแม่บุม
อยู่ไหม
เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก
น้องบูม
ได้ละแม่เห็นเฮาบ่
เอาเนี่ยหน่อยดิ
ไปเอินแน่หน่อย
เนี่ยต้นผักติ้วอ้าย
ย่างดีๆแล้วบูม
ต้นผักติ้วที่นี่
เนี่ยหน่อยใส่
ผักติ้วซุปนะ
เก้าอะไร
มันเข้าไหนล่ะ
น้องภูมิไม่ไปมานี่
สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากมาเที่ยวกับมาได้เนาะค่ะ ที่จังหวัดอุดรนะคะอำเภอหนองวัวซอ วัดภูตะเภาทองบ่ ผู้สวยงาม ขาสั้นเราแอดมาเก็บภาพงามๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ตามที่น้องพุ่มได้จับไปแล้วเดี๋ยวจะไปสรุปให้อีกเทีนึงนะคะกับ ลูกปิงปองนะคะ
ระวังตกร่องนะ
ตอนที่ทอที่น้ำไม่รู้
มานั่งนั่งนั่ง
หนูมีน้ำ
อืมที่ตอนน้ำไม่
อืมสวยไหม
ช่ วย
สวย
น้องภูมิสวยไหม
พ่อที่ พ่อช่วยที่
ฮะ
เดี๋ยวไหมลูก
โอ้ชุนุช
โอ้สิโนดโนดอยู่ไส
ฉันนู่นให้ นู่นโอ้โอ้
โอ้โอ้
สวยไหมอีกวัดหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะ
โอ้
กาได้มา
พระพุทธรูปที่
คนละฟัง
เที่ยวแล้วเนาะค่ะเมื่อนี้ก็เลย
ฟังเขา
คนละฟังกับวัดพุทธเขา
อยากพาเก็บภาพมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะทางช่องเนาะค่ะ
ไม่ใช่
นี่เรื่องน้องภูมิน้ำจะตก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะเลยค่ะ จะได้ภาพสวยๆคลิปเด็ดๆออกมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะค่ะ
สวยจะบ่ายโมงแล้วสวย